อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตามองนะคะก็คือเอเชียตะวันออกบริเวณคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งคงจะห่างไกลจากคำว่าสันติภาพหรือว่าการคลี่คลายสถานการณ์ โดยเฉพาะช่วงเช้าวันนี้เกาหลีเหนือได้ทดสอบขีปนาวุธแบบร่อนนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืด ท่ามกลางการจับตามองว่าสัปดาห์หน้าทั้งสหรัฐและเกาหลีใต้ก็จะซ้อมรบกันครั้งใหญ่แบบเต็มรูปแบบกำลังมีความหมายต่อคาบสมุทรเกาหลีอย่างไรช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะคงจะห่างไกลจากสันติภาพนะคะคาบสมุทรเกาหลีนะคะ
ยิ่งมีผู้นำสายเหี่ยวขึ้นมาปกครองอย่างประธานาธิบดียุนซอกยอลนี่นโยบายต่างๆก็พลิกกลับหน้ามือเป็นหลังมือไปหมดเลยนะครับนั่นหมายความว่าความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างสองเกาหลีก็น่าจะลดน้อยถอยลงไปด้วยครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ความขัดแย้งหรือฮอตสปอตอีกจุดหนึ่งของโลกก็คือคาบสมุทรเกาหลีนะครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ยิงทดสอบขีปนาวุธส่งสัญญาณเตือนไปยังเกาหลีใต้และสหรัฐครับ กระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้เปิดเผยว่าเกาหลีเหนือได้ยิงทดสอบขีปนาวุธร่อนสองลูกจากจังหวัดพยองอันใต้ไปตกลงในทะเลเหลืองเมื่อช่วงเช้าวันนี้ หลังจากเกาหลีเหนือได้จัดการทดสอบขีปนาวุธร่อนครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ขณะที่กองทัพสหรัฐและกองทัพเกาหลีใต้กำลังวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือในครั้งนี้ โดยเกาหลีเหนือเริ่มกลับมาทดสอบขีปนาวุธถี่ขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่เดือนมกราคมท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลี และครั้งล่าสุดที่จัดการทดสอบเป็นการทดสอบขีปนาวุธแบบทิ้งตัวเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาครับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ทางการสหรัฐและเกาหลีใต้ก็เตือนว่าเกาหลีเหนือเตรียมกลับมาทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งแรกในรอบ ห้า ปี โดยการทดสอบขีปนาวุธร่อนของเกาหลีเหนือในครั้งนี้จัดขึ้นในขณะที่กองทัพเกาหลีใต้และกองทัพสหรัฐเริ่มซ้อมรบแบบอุ่นเครื่องก่อนที่จะเปิดฉากการซ้อมรบประจำปีเต็มรูปแบบในชื่อว่า Ulchi Freedom Shield หรือว่า ยู เอฟ เอส ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนนี้นะครับทางฝั่งของประธานาธิบดียุนซอกยอลก็ได้ให้คำมั่นว่าจะฟื้นความสัมพันธ์อันดีกับญี่ปุ่นและจะกระชับความร่วมมือกับสหรัฐให้แน่นแฟ้นมากขึ้นนอกจากนี้ก็ยังเตรียมกลับมาจัดการซ้อมรบร่วมระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้อย่างเต็มรูปแบบเพื่อป้องปรามเกาหลีเหนือให้อยู่หมัด และสำหรับการหารือของผู้นำสองเกาหลีเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งบนคาบสมุทรจะต้องไม่เป็นเพียงแค่การเล่นละครทางการเมืองเท่านั้น
남북 정상 간의 이런 대화나 또 주요 실무자들의 대화와 협상이 정치적인 쇼가 돼서는 안 되고 어떤 실질적인 한반도 동북아의 평화 정착에 유익해야 된다는 그런 말씀을 드렸습니다.
ทางฝั่งของรองโฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ก็ออกมาระบุนะครับว่าการซ้อมรบร่วมในครั้งนี้เป็นการฟื้นฟูความเป็นพันธมิตรระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐให้แนบแน่นมากขึ้นแน่นอนว่าเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้เกาหลีเหนือเป็นอย่างมากครับเพราะว่าปฏิบัติการซ้อมรบก็ถูกมองว่าเป็นการเตรียมความพร้อมรุกรานเกาหลีเหนือนะครับขณะเดียวกันการยกระดับขีปนาวุธของเกาหลีเหนือให้ทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆในระยะหลังก็นำมาสู่การผนึกกำลังของสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ แปดถึงสิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้จัดการซ้อมรบป้องกันขีปนาวุธนอกชายฝั่งเกาะฮาวายเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีนะครับการซ้อมรบในครั้งนี้มีเป้าหมายก็เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือสามฝ่ายและเตรียมความพร้อมรับมือภัยคุกคามจากจีนและเกาหลีเหนือ ตามปกติแล้วการซ้อมรบไตรภาคีจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆสองปีตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แต่ว่าทั้งสามชาติได้ระงับการซ้อมรบเมื่อปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มีความตึงเครียดอย่างหนักจากชนวนความขัดแย้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าการจัดการซ้อมรบร่วมของทั้งสามฝ่ายจะทำให้บรรยากาศบนคาบสมุทรเกาหลีย่ำแย่ลง
维护半岛和平稳定符合有关各方的共同利益，需要各方互释善意，相向而行。上述经验对半岛形势的消极影响值得重视，有关方应当慎重行事，停止加剧紧张对立、损害各方互信的行动。
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับการผนึกกำลังของสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลมาจากการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงรอบเกาะไต้หวันของจีนนะครับหลังจากจีนยิงขีปนาวุธข้ามเกาะหลักของไต้หวันทำให้ขีปนาวุธบางส่วนไปตกในน่านน้ำเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่นด้วยครับ
ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสุ่มเสี่ยงนะคะ อีกด้านหนึ่งสหรัฐก็ทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยไกลมินิทแมน ทรี ซึ่งอาจจะกำลังสะท้อนนะคะว่าชาติมหาอำนาจเริ่มกลับมาเน้นการพัฒนาอาวุธกันอีกครั้งนะคะ
เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองมากทีเดียวนะครับและสำหรับขีปนาวุธรุ่นนี้มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ต่อกองทัพสหรัฐอย่างมากทีเดียวเพราะว่าสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในเอเชียแปซิฟิกสหรัฐก็ได้จัดการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีชื่อว่า Minuteman ทรี หรือว่า Minuteman สาม เมื่อวานนี้นะครับเป้าหมายของการทดสอบก็คือการแสดงให้เห็นว่ากองกำลังนิวเคลียร์ของสหรัฐมีประสิทธิภาพในการยับยั้งภัยคุกคามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
August sixteenth to demonstrate the readiness of the nation's nuclear deterrent.
Today's test launch used a randomly selected with a test re-entry vehicle
ขีปนาวุธข้ามทวีป มินิทแมนทรี
and traveled approximately four thousand two hundred miles
ผลิตโดยบริษัท โบอิ้งถูกยิงขึ้น จากฐานทัพอวกาศแบน
at a speed of more than fifteen thousand miles per hour to a test range
เดนเบิร์กในรัฐแคลิฟอร์เนีย ไปถึงเป้าหมายในหมู่เกาะมาแชลใน
on Kwajalein Atoll in the Marshall Islands.
มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นระยะ ทาง หกพันเจ็ดร้อยหก
The I C B M test and evaluation program
สิบกิโลเมตรนะครับ
helps validate the reliability of the nuclear umbrella our allies and partners rely on,
กองทัพอากาศสหรัฐ ยืนยันว่าการทดสอบจัดขึ้นมา แล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย ครั้ง
eliminating the need to obtain their own nuclear weapons
และไม่ เกี่ยวข้องกับ สถานการณ์โลกในปัจจุบัน
to counter potential adversaries.
สำหรับขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นนี้มีพิสัยการยิง เก้าพันหกร้อยหกสิบ กิโลเมตร ทำความเร็วได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสหรัฐก็เคยจัดการทดสอบขีปนาวุธรุ่นนี้เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด ในขณะนั้นก็มีความตึงเครียดเกิดขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลีด้วย มินิทแมนทรีเป็นหนึ่งในสามขาของกองกำลังนิวเคลียร์สหรัฐและเป็นขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์เพียงประเภทเดียวที่สามารถยิงได้จากภาคพื้นดินนะครับ ส่วนอีกสองขาก็คือขีปนาวุธที่ยิงจากเรือดำน้ำหรือว่า เอส แอล บี เอ็ม และอาวุธนิวเคลียร์สำหรับบินไปทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ในระยะไกล ปัจจุบันสหรัฐ รัสเซีย จีน อินเดีย เกาหลีเหนือ และอิสราเอล เป็น หก ประเทศในโลกที่พัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปได้สำเร็จ และทั้ง หก ประเทศนี้ก็มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ด้วยครับ นี่เป็นภาพโฉมหน้าของขีปนาวุธ อาร์ เอส ยี่สิบแปด ซามัตหรือซาตันสองของรัสเซียนะครับ ขึ้นแท่นขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีพิสัยไกลที่สุดถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร โดยรัสเซียเริ่มเดินหน้าพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปซามัตตั้งแต่ต้นปี สองพัน แล้วก็เตรียมนำมาประจำการในกองทัพช่วงปลายปีนี้ ข้อมูลจากหน่วยบริการด้านการวิจัยสภาคองเกรสในสหรัฐระบุว่าขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถติดตั้งหัวรบได้มากกว่า สิบ หัวรบด้วยกันครับ และท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกแบบนี้ การแข่งขันพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปยิ่งทำให้บรรยากาศอึมครึมมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณณัฐฐาโดยเฉพาะในแถบเอเชียบ้านเรา อย่างที่คุณณัฐฐารายงานไปช่วงต้นในมหาสมุทรอินเดียไล่มาถึงช่องแคบไต้หวันไปจนถึงคาบสมุทรเกาหลี ตอนนี้ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดถึงความเคลื่อนไหวของจีนกับสหรัฐด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็กำลังได้เห็นภาพของการกระชับพันธมิตรของประเทศที่มีขีปนาวุธอย่างล่าสุดที่ผู้นำเกาหลีเหนือและผู้นำรัสเซียก็ได้แสดงการกระชับมิตรกันมากขึ้นซึ่งก็อาจจะบอกเป็นนัยยะว่าพร้อมที่จะสนับสนุนกันเรื่องขีปนาวุธด้วยนะคะ
รัสเซียนี่น่าจับตามองนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นชาติที่ครอบครองหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงษ์ทัศน์มากค่ะ
ครับ